อันนี้กงทำลำไหมมัดหมี่ ก่อนที่เราจะมัดหมี่เราก็ต้องทำลำก่อนนะคะ ตรงนี้คือ ทำลำจาก เครื่องที่ใช้ คอมพิวเตอร์ใช้ มอเตอร์นะ กงจากเครื่องที่เป็นมอเตอร์ ใช้ไฟฟ้า ตัวนี้เป็นลาย เอ่อเขาเรียกลายดอกแก้วนะ นี่เก็บขาวแล้ว ตัวนี้ จะไปย้อม เอ่อเทาก่อนเนาะตัวนี้เป็นสีขาวเก็บขาวอย่างเดียว เก็บสีขาวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปย้อมสีที่สองเนาะ เรามาดูว่าเราจะย้อมสีอะไร เออ ได้สีขาวแล้วเนาะคะ พอเราเก็บขาวเสร็จแล้วเราก็มาย้อมสีที่สองเนาะ สีนี้เป็นสีที่สองสีแรกเป็นสีขาว ตัวนี้ก็จะเป็นสีสีเทาย้อมสีเทา นี่อันนี้ย้อมเป็นสีเทานะคะ ย้อมสีเทาเสร็จแล้วก็มาเก็บมัดสีเทา เก็บลายให้หมดเนาะเก็บลายสีเทาพันไว้เรียบร้อย นี่เลยตัวนี้จะเป็นสีเทา เทาฟ้านะคะเป็นสีเทาฟ้า เก็บให้หมด เสร็จแล้วเราก็จะไป ฟอกออกนะ นี่ ขั้นต่อไปก็ ฟอกสีเทาออก แล้วก็ย้อมสีที่สามต่อไป ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเราจะไป ฟอกเพื่อจะย้อมสีต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ มาฟอกเนาะ ก่อนที่เราจะฟอก เราเอาไหมมาแช่น้ำก่อน นะคะแช่สัก แค่ให้เปียกก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เอาลงหม้อเลย นี่ ลงหม้อใส่น้ำยาไปแล้ว ใช้ด่างดำเนาะนี่ ฟอกเอาสี เทาออกเนาะ ต้มจนขาวเลยนะคะต้มให้ขาว ก่อนที่จะย้อมสีต่อไป นะคะสีที่จะย้อมก็คือสีชมพูเนาะ เมื่อเราย้อมสีชมพูได้แล้วเราก็มาเก็บลายสีชมพู นี่เก็บให้หมดเรียบร้อยตัวไหนที่เป็นดอกสีชมพูนะคะ เราเก็บหมดแล้วเราก็จะไปย้อมทับอีกรอบหนึ่งเนาะ ย้อมเป็นรอบสุดท้ายแล้ว สีชมพูเป็นสีที่ ที่สามเนาะ แล้วก็ย้อมอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่สี่ นะคะ เป็นสีสุดท้าย เมื่อเราเก็บเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราก็ไปย้อมสีที่สี่กัน หลังจากที่เก็บสีชมพูเสร็จ เราก็มาย้อมสีแดงทับ นี่ทับสีแดงไปเลย เสร็จแล้วก็มาแกะ ยางออกเนาะแกะ เชือกฟางออก เรียบร้อยแล้วก็จะได้สีสี จะมีสีแดงสีเทา สีขาวสีชมพู เป็นอันเรียบร้อยเตรียมทอได้เลยนะคะ